ทุกคนเลย แล้วก็วันนี้ชาลอตบอกว่าพี่โมคือเขาเขาช่วย support ชาลอตมาเยอะแล้ว พี่โมจ๋างั้นเอางี้แล้วกัน
อืม
วันนี้ขนมที่ชาลอตแจกให้ทั้งหมดตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ยังไงซิเลขาฉัน
ขนมที่แจกให้ทั้งหมด
เธอทำยังไงไว้ เอ้ย
หนึ่งกล่องที่มีคำว่าออน
อุ้ย
ให้เขาเธอซื้อให้เขาเธอซื้อให้เขา
นี่ แล้วยังไงอ่ะหนึ่งกล่องที่มีคำว่าออนนี่แล้วยังไง
คำว่าอันนี้ ลงมารับรางวัลได้เลย
อ่ะใครได้ลงมา
เปิดดู เปิดดู
ใครได้ลงมา
อยากได้ทำไมถึงไม่ได้กล่องอ่ะ
เดี๋ยวหันหันไปหา
อุ้ย
ใครได้ลงมา
หันไปหาหน่อยได้ไหมคะ
อุ้ยมีใครได้เปล่า
อยู่ตรงไหนมันต้องอยู่ตรงไหนคะน้องใด น้องมันต้องอยู่ตรงไหน
คนไหน
นี่ไงคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง เออ นี่นี่นี่
มานี่เลยทางนี้เลย
เอาคนนี้ได้ค่ะ คนนี้ได้ค่ะ มานี่เลย มานี่เลย
ออนนี่โทนเนอร์
จริงน้องซื้อให้น้องซื้อให้
จริงให้จริง ไม่โชยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยค่ะยินดี
น้อง
ถ่ายรูปก่อน
ยิ้มยิ้มหวานหวานเลยค่ะ
เอ้ย
ขอบคุณค่ะแกะอะไรนะ แกะอะไรนะ เดี๋ยวมีอีก เดี๋ยวมีอีก
เดี๋ยวมีอ
เดี๋ยวมีอ
เดี๋ยวมี
ีก
ีก
อีกเยอะ
โอ้โห ก็คือพูดคุยกันสักนิดนึงเนาะก็คือว่าน้องก็บอกว่าเออ
อ่า
ก็พี่โมคือหนูว่าขอบคุณมากที่ให้ไปเป็นพรีเซนเตอร์ตัวโทนเนอร์จริงๆเป็นของพี่โมแล้วก็เป็นของพี่แพนนประภาเลย
ใช่ ใช่
คือเราแบบว่ามีความเอ็นดูน้องอยู่แล้วใช่ไหม
ก็คือตอนแรกที่คุยกับโมเนี่ยโมก็พูดถึงชาล็อตขึ้นมาเลย พี่ก็ยังแบบ เขาจะยอมเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ของเราไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอแบบรู้ว่าโอเคน้องชาตอบตกลงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราทั้งคู่คือ happy มากขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
แล้วน้องคือน่ารักมาก่ๆ
ใช
น้องบอกว่าโอเค ในเมื่อให้น้องเป็นพรีเซนเตอร์แล้วเนี่ยแล้วก็คนที่สนับสนุนน้องกันทุกคนเวลาพี่โมแบบไลฟ์ขายอะไรพี่โมเป็นเจ้าของแบรนด์หลายแบรนด์มากๆนะคะ เวลาน้องมาไลฟ์ด้วยกันกับพี่โม หรืออิงฟ้ามาไลฟ์ด้วยกันอย่างเงี้ยด้อมทุกคนและลูกค้าทุกคนที่ดูอยู่ตรงนี้
อืม
ทุกคนช่วยกัน support น้องมากๆเลย วันนี้เราก็เลยไม่ใช่แค่จะให้กระเป๋าอันนี้อยากดูไหมทุกคนอยากดูไหมว่าได้อะไร
อ้า
เออโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์
ชอบไหมคะ ถ้าไม่ชอบเอามาทางนี้
อ่ะโชว์กล้องหน่อย เออ
ก็คือข้างบนปาดน้ำตากันหมดแล้วนะคะพี่โม ยินดีด้วยนะ
เออ ดีใจด้วยเดี๋ยวมีอีก
มีอีกมีอีกตรงนี้ยังมีอีก
ตรงนี้อีกเพียบ
ไออย่างตรงนี้เราให้ยังไง
ก็คือว่าลูกค้าที่ดูอยู่ตรงนี้ทุกคน
ค่ะ
ใครที่แบบโอเคเธอสนับสนุนชาลอตอยู่แล้ว แล้วก็กำลังดูอยู่ด้วย
ค่ะ
พี่โมก็ไม่ได้แจกแค่นี้ ตรงนี้ทั้งหมดน้องก็คือเป็นคนเลือกมา วันนี้ใครกดไลค์กดแชร์ให้ทางเพจทั้ง
อืม
Miss Sis and Miss แล้วก็เพจ Miss Grand นะคะ ตอนนี้เราไลฟ์อยู่ สอง เพจนะคะ ใครที่กดแชร์ไปวันนี้พี่โมแจกทองทั้งหมด ห้า รางวัล แล้วก็น้องชาลอตจะเป็นคนหยิบของในนี้อีกทั้งหมด ห้า รางวัลนะคะโอเคนะ
อืม
แล้วก็แชร์ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ให้แชร์กันเนี่ยประมาณเกือบเกือบห้านาทีแล้วกัน แล้วเดี๋ยวจะมีทางแอดมินของเราเนี่ยจดรายชื่อทั้งหมด สิบ คน พอครบ สิบ คนปุ๊บ เราจับฉลากแล้วประกาศเลย ใครได้ทอง ห้า คน ใครได้อะไร วันนี้อย่างที่บอกว่าเราอ่ะตั้งใจจะมาแชร์ให้
ถูกต้อง
น้องเขาก็เอาแบบเออรายได้ส่วนหนึ่งของเขานะเออจากการเป็นแบบพรีเซนเตอร์ของพี่โมก็มาซื้อของให้ดอม
ใช่
ซื้อขนมให้ทุกคนเลยเนี่ยเป็นเป็นใช่ที่ทุกคนได้คือน้องเป็นคนซื้อให้เลยนะคะ
ที่ทุกคนได้
คือใช่สุดสุดสุดๆจริง
ดังขึ้นอีก
ๆอ่ะ เออ แล้วก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่โมก่อนที่เราจะลงอ่างเพื่อจับฉลากนู่นนี่ของขวัญกัน
อ่ะฮะ
ก็จะมีแบบว่าคำถามที่แบบว่าพี่แพทอยากจะถามชาลอตหรือชาลอตอยากจะถามพี่แพทเล็กๆน้อยๆ ใช่หรือไม่
ยากจังเลยไม่รู้จะถามอะไรเลยอ่ะ
ใช่หรือไม่ตอนนี้อ่ะเดี๋ยวฉันในนี้ให้อ่ะเดี๋ยวฉันนี่นี่
พี่โมถามแล้วกัน
อ่ะพี่โมถามพี่โมเป็นคนถาม ใช่หรือไม่ ตอนนี้มีคนคุยแล้ว คุณแพทนภาคะ
ทำไมต้องเป็นฉันตอบก่อนน่ะ
อ้าว
แม่เริ่มก่อน
ถามเผื่อทุกคนใช่หรือไม่คุณมีคนคุยอยู่แล้วตอนนี้
ใช่ค่ะ
เธอเธอจ๋าฉันฝากตัดลง ติ๊กต็อก หน่อยนะ ถ้าถ้าใครไม่ทันเดี๋ยวฉัน
อุ้ย
ถามใหม่ให้อีกรอบหนึ่ง
มิตรมิจฉาชีพ
อ้าว
ใช่ค่ะ
เออคนคุยอยู่แล้ว
น้องชาบ้าง
ใช่หรือไม่ตอนนี้มีดารามาจีบคุณ
ไม่มีค่ะ
เออ
ไม่มีค่ะ
มันแสดงว่านอกวงการว่ะ
เอ้ย
ก็ไม่มีเหมือนกันแม่ไม่มีใครมาจีบเลย
ตัดลง ติ๊กต็อก หน่อยนะ จังหวะนี้ได้นะ ไม่มีใครมาจีบเลย อันนี้ได้อยู่นะ
ไม่มีเลยเจ้าค่ะ
เออ มีคุยคุยอยู่กับรุ่นพี่ใช่หรือไม่
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
รุ่นพี่เฉยๆแบบว่าคุยคุยเฉยๆอะไรเงี้ยไม่มีเหรอ
อุ้ยอุ้ย
ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มีเลยเหรอเอ้ยใช่เหรอเขา
อุ้ย
ทุกวันนี้คุยกับเออคุยคนเดียวกับตัวเอง
เขาจะน้อย
คุยคนเดียว
เขาจะน้อยใจหรือเปล่าล่ะใช่ไหมปกติไลฟ์คู่กันไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่
ไม่ ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะคุยอ่ะ มีคุยไหมล่ะมีไหม
บ้าง
บ้าง
บ้างเออมีคุยบ้างก็มีแบบเออคุยเรื่องงานทักมาเราก็แบบคุยแค่เรื่องงานเฉยๆไม่
ใช่คุยบ้างคุยเรื่องงานต่างๆใช่
แค่นั้นแค่นั้น
ได้แค่นั้นใช่เออ
อ๋อ
เออ
มันชอบแซวนะพวกเนี้ย
เออ
เออ
เออ คุณแพทคุณแพทอยากจะถามอะไรน้องไหมหรือน้องอยากถามอะไรคุณแพทไหม
ไม่ไม่รู้จะถามอะไรอ่ะ
เออ กลัวเข้าตัวเองกลัวกลัวถามกลัวถามปุ๊บแล้วเดี๋ยว
เจอคำเจอคำถามแรกก็คืออยากโยนเอออันนี้ทิ้งเลยนะคะ
เออถามฉันแค่ถามว่ามีคนคุยอยู่แล้วหรือเปล่าอะไรอย่างนี้อ่ะ
เออ
เป็นสาวโสด
มีไหมมีไหม
เป็นสาว
ไม่มีไม่มีเลยสาว
ไม่มีเป็นสาวโสด
โสดไม่มี
โสด
เป็นสาวโสด
สัมภาษณ์นิดนึงก็พี่แพทปกติว่าใครเซมาก็ไปที่รายการพี่แพทได้
ใช่ ปกติปกติแล้วเราเราจะเทเขาหรือเขาเราโดนเท
อืม แต่ก่อนแต่ก่อนก็ได้ตอนนี้นึกไม่
โห
เออ
เอาแต่ก่อน
เขาเทเรา
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้
เขา
จริงเหรอ
ไงอ่ะ
ใช่เขาเทเราแต่ว่าเราทำตัวให้เขาเท
อ่า อ่าเรื่องราว
ตอนแรกมันเออตอนแรกมันน่าสงสารนะตอนแรกมันดูน่าสงสารสักพักนึงบอกว่าเออก็ทำตัวให้เขาเท่อะให้เขาเป็นคนบอกเลิกเราจะได้
ก็คือเรื่องราวเลย เออ
ใช่ใช่
ไม่ต้องรู้สึกผิด
ใช่ค่ะ
อย่างนี้เออ
ได้ข่าวว่าจะจะมีซีรีส์เหรอ
ใช่ค่ะแม่
ซีรีส์อะไรอ่ะ
เออ ซีรีส์ยูริค่ะคู่กับพี่อิงฟ้าค่ะออน
เดี๋ยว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  อิงฟ้านี่คือคนรู้ใจใช่หรือไม่
ก็รู้ใจเรา หมายถึงว่าเขารู้ใจเราด้วยความที่ทำงานบ่อยด้วยกันเขาจะรู้ว่าเอ้ยเราชอ่บอะไรไม่ชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ อะ อ๋อใช เออเขาก็จะ แค่นั้นเองมันแค่นั้นเอง เออ
แล้วเราชอบอะไร
เออ ให้ให้เขาตอบก่อนอะเราชอบอะไร
เราชอบอะไร ชอบทุกอย่างเลยค่ะ
อืม
ที่เป็นเขา ชอบทุกอย่าง
หนูอยากมุดตรงนี้ได้ไหม
เออ เออเออเออ
ชอบอะไรหรอ ชอบกินค่ะ
อ่
เป็นคนชอบ
อืมอืม
า
กินใช่
เอ้ยทำไมชอบกินแล้วยังหุ่นดีอ่ะ
อืม
ใช่ป่ะ
อย่าแซวนะ
เออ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 
ได้ได้ตำแหน่งอันนี้มาแม่ Miss Healthy ที่แบบ
เออ
แต่ว่าหนูกินตลอดเลยนะ
แต่ไม่ไม่ไม่
ไม่อ้วนดูหุ่น
ไม่อ้วนเลย
มันออกมาทุกเช้าค่ะ
ดี
อ่า
อ๋อ มันออกมาทุกเช้า เออ
น้องเขาออกมาทุกเช้า
ใช
ใช่
ทุก่เช้าทุกคืน
อ่า
ผิวก็ดีมากเนาะ
ใช่
เหมือนตัวโทนเนอร์